สวัสดีครับผม ที่นี่ศูนย์คลีนลี่คาร์เคลือบแก้วเซรามิกเต็มระบบนะครับผม วันนี้ก็เป็น Fortuner นะครับผม ลูกค้านัดไว้ได้สักสองสามวันแล้วนะครับผมตอนนี้เลือกแพ็กเกจ สิบ เอส นะครับผม เดี๋ยวเรามาซูมดูใกล้ๆดีกว่านะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมพื้นผิวอยู่ครับผม ศูนย์คลีนลี่คาร์เคลือบแก้วเต็มระบบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแพ็กเกจ สิบ เอส ค่อนข้างจะลูกค้าสนใจเยอะมากครับผม แล้วก็ศูนย์คลีนลี่คาร์จะเน้น เคลือบ สิบ เอส สูตรต้นตำรับของคลีนลี่คาร์นะครับผม จะมีสูตรนะครับผมในการทำงานนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับมาดูความแตกต่างกันนะครับ อันนี้เราเพิ่งขัด ลบรอยนะครับผม แต่ยังต้องขัดแบบโชว์คายที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเอาออกให้ดูเลยนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ผิวก็เขาก็จะใสขึ้นมีมิติ แวววาวขึ้นนะครับ ฝั่งที่ขัดนะครับ นี่ไม่ขัดก็จะเป็นรอยขนแมว รอยต่างๆที่โดนมานะครับ สังเกตได้นะครับ ฝั่งที่เราขัดนะครับ กับฝั่งที่เรายังไม่ได้ขัดนะครับ รอยขนแมวก็ ยังเยอะอยู่เนาะ นี่ครับ ตอนนี้แค่ขัดเบื้องต้นนะครับ ขัดหยาบเองนะครับ ยังไม่ได้ชักเงาแบบโชคานะครับผม เราต้องมายังมีอีกหลายขั้นตอนนะครับผม นี่สีเขาก็จะเนียนขึ้นนะครับ มีเจอเห็นเม็ดมุกนะครับ เม็ดเมทัลลิกนะครับผม จะจะชัดมากครับ
บาทที่มีทุเรียนหมอนทองมีครับ มีโอกาสแกนได้ที่ต่อไปกันเลยครับ
อันนี้ก็เราก็จะเตรียมพื้นผิวนะครับผม หลายขั้นตอนอยู่นะครับผม ที่เคยรีวิวไปในคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นนัดจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ นัดรับรถนะครับผม ข้างบนหลังคาก็รอยเยอะมากครับผม ก็คล้ายๆกับตรงนี้แต่ว่าบนหลังคาจะเป็นส่วนของเป็นคราบน้ำนะครับ รวมถึงฝากระโปรงก็ไม่ค่อยเนียนเลยนะ โอเคครับผม เราก็จะมารีวิว เรื่อยๆนะครับ ให้เห็นความแตกต่าง วันนี้ก็ให้เห็นความแตกต่างระหว่างการเตรียมพื้นผิวกับ สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะต่างกันประมาณนี้นะครับผม อันนี้เรายังแบบ ยังไม่ได้ขัดแบบเต็มระบบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณในการติดตามชมคลิปวันนี้ครับผม คิดถึงเคลือบแก้ว อย่าลืมคิดถึงคลีนลี่คาร์นะครับผม ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ